สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Zombie Apocalypse ว้ายลิฟมีกระดกลิ้นด้วยขออีกรอบ Zombie Apocalypse วันนี้ทุกคนจะต้องเอาตัวรอดให้ครบ 5 คืนจากซอมบี้บ้าคลั่งนะฮะภายในโลกแห่งนี้เนี่ยกลางวันนะครับจะนานกว่ากลางคืนประมาณ 5 นาทีนะครับซึ่งหมายถึงว่ากลางวันมีเวลาแค่ 10 นาทีเท่านั้นถ้าฟ้ามืดเมื่อไหร่นรกก็มาเยือน
พอพอ
ไป เดี๋ยวไปบอกผู้เล่นก่อนว่าวันนี้จะทำอะไรบ้างโอเคสวัสดีทุกคนครับวันนี้พวกตัวรอดทั้ง4คนนะครับตอนแรกจะมี6คนนะแต่ว่าอีก2คนนั้นได้ตายจากไปแล้วนะครับ วันนี้สิ่งที่พวกเราจะเล่นคือ Zombie Apocalypse ทุกคนจะต้องเอาตัวรอดจากซอมบี้นะครับวันนี้มีให้5คืนกลางวันเนี่ยมีเวลาให้คุณ10นาทีส่วนกลางคืนจะมีเวลาให้คุณ5นาที
เฮ้ย
เออ
อุ้ย
เราฆ่ากันเองได้อะ
ก็ได้แต่คุณจะไม่ฆ่าก็ได้แค่คุณเอาตัวรอดจากซอมบี้ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
แล้วถ้าครบ5 คืนแล้วอยู่กัน
เออ
ไม่ใช่คนเดียวล่ะ
ครบกี่คน
ผมไม่เชื่อแล้วคุณจะอยู่กันเดิมครบ4คนเด้
เฮ้ย
และวันนี้เหมือนเดิมครับผมมีรางวัลให้ 5,000 สำหรับคนที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายเหมือนเดิมแต่วันนี้พวกคุณไม่ต้องหานะวันนี้พวกคุณได้เต็มๆ
อาหารสี่คนไหม
เหลือจะเชื่อ
เอาล่ะก่อนที่ทุกคนจะเริ่มผมอยากให้ตามมานิดนึง นี่คือ ตัวอย่าง ทีมงานมา
เฮ้ย
เฮ้ยทีมงานระวัง
เฮ้ย
ซอมบี้ทีมงาน
ดาบลอยได้ด้วย เฮ้ยขี่ได้ด้วย เฮ้ย
อุ้ยมีซอมบี้จับได้ด้วยเหรอ
โอ้โห
นี่คือส่วนเล็กๆเท่านั้นขอให้ทุกคนโชคดี
โอ้โห
ลัคกี้ครับ
ไม่ไม่พร้อม
ไม่พร้อมได้ไหมอ่ะ ไม่พร้อมได้ไหมอ่ะ
ยังไม่พร้อมพี่เบรด
เออ
พี่ตู
อุ้ย
เฮ้ย แต่เกาะกลุ่มกันก่อนเกาะกลุ่มไม่ก่อน
เอาละครับตอนนี้ก็วันแรกนะครับวันที่1ของการเอาตัวรอดของแต่ละคนนะฮะมาเหมือนเดิมครับสายเดิมวิ่งเข้าไปถามมันก่อนว่าพวกเขาเฮ้ยคืนแรกยังไม่ต้องถามดีกว่าฮะรอดูไปก่อนด้วยกันรอไปถามวันที่2ทีเดียวเพราะว่า react ตอนแรกตอนนี้ก็ยังสับสนกันอยู่นะครับไปดูพวกเขากันดีกว่า
สีทองโอ้โห
พี่โตสีทอง
ไม่ใช่เวลาเลย10 นาทีเหรอมีเวลาแค่10 นาทีเองเหรอ
ลุงขอหินหน่อยได้ไหม
ได้
ทำไมลุงไม่ค้าเป็นที่ขุดหินนะ
กะจะใช้ให้หมดก่อนนะเปลือง
โอ้โหประหยัดเกิน เมื่อกี้เจอ night vision ในกล่องด้วย
สุดยอด
จิ้ว
อุ้ย แพ้โควิด
เฮ้ยทำไมมันจะมืดแล้ววะ พระอาทิตย์จะตกแล้ว
ตัวที่จะตกดินแล้วอ่ะ
อุ้ยจะมืดจริงอะเนี่ยจะมืดจริงอะเนี่ยไม่ได้พูดเล่นผมยังไม่มีดาบเลย
อุ้ย
โอ้ยมาแล้วเหรอ
ไปแล้ว
อุ้ยตอนนี้คืนที่1แล้วนะครับ
อะไรอ่ะ
ไม่มาแล้วมาแล้ว
ฉันยังไม่มีอาวุธเลยให้ตายสิ
เอาวะสู้วะ
มันมาแล้วพี่ตูอยู่ไหนอ่ะพี่ตู
เฮ้ย
หาย
เอาว่ะต่อบล็อกว่ะทำต่อบล็อกกันคิดว่าอยู่นี้จะรอด <laughs> คืนแรกพวกคุณอาจจะรอดนะครับ
ไหนอ่ะ
แต่คืนต่อไปนั้น
มันสุดแมปแล้วอ่ะ
ไม่รอดแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ย
มันสุด map มันสุด map เราต้องต่อขึ้น
เอาลูกเต้
มึงเต้อะ
<laughs> ทิ้งลุงเต
ลุงเต้
<laughs> ทิ้งลุงเตเฉย
เออเนี่ยบอกเลยนี่เป็นไงแผนการอันยอดเยี่ยมของผม
โอ้โหฉลาดจังเลยเบม
แน่นอนครับแน่นอน
ดี ดีมาก
ดีมากดีเยี่ยม
มันไม่มี
สุดยอดไปเลย
ตอนนี้
ทางขึ้นได้สวยละ
คืนนี้เท่ากับว่าไปไหนไม่ได้เลย
โดนพี่
เออเท่ากับเขาเสียเวลาไปเลยนะแทนที่เขาจะไปหาของเนาะเพราะคืนนี้เป็นคืนที่
มันแรงอะ
รู้จักน้ำตกป่ะว่ายสวนน้ำเหรอ
แบบว่าควรจะหาของที่สุดเพราะซอมบี้มันยังไม่เก่งมาก
ไอ้หนุ่ม
จะเอาของใครที่
นึกถึงภาพตอนที่แบบว่าทิ้งฐานไม่ออกเลยอะ
ชั้นแรกก็ทำ
ทำไม
ซอมบี้ต่อบอลขึ้นมาแล้วสละยานอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เรียบร้อยครับผมคืนที่1ก็ผ่านไปอย่างชิลๆนะครับไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเกินไปนะฮะเดี๋ยววันที่2เนี่ยผมจะเข้าไปคุยกับแต่ละคนนะว่าอะไรยังไงบ้างเพราะเขาแบบเริ่มปรับตัวกับซอมบี้ได้แล้วเขาเห็นซอมบี้ว่ามันอ่อนด้อยมากโอเคครับผม
โอ้โห
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณบีครับ
ครับ ครับไม่มีอะไร ทำอาหาร
ไม่เป็นไรเลยสบายดี
โชคดีที่คุณเบมนะคะเอาน้ำเทลงไปทำให้ซอมบี้ไหล
แล้วคุณคิดว่าคุณจะรอดไหมสำหรับคืนที่2
รอดแน่นอน
เหรอโอเคเป็นไงบ้างครับคุณเบเยอร์แซดครับแนะนำตัวหน่อยฮะ
สวัสดีครับผมชื่อเบมนะครับมาจากช่องเวเยอร์นะครับ
เฮ้ยโปรโมทตัวเองด้วยอ่ะยังไงเป็นไงฮะคืนนี้ผมว่าคุณว่ามันจะชนะไหมคุณอะ
ในทวิตนะครับ โอ้โหผมสบายสบายครับชนะอยู่แล้วจริง
ใช่ไหมซอมบี้เป็นกากนะ
ใช่ครับใช่ครับสบายโอ้โหขึ้นน้ำขึ้นมาได้เลยเนี่ย
เฮ้ย โอเคโอเคโอเคนะครับคุณแม็กครับผม
สู้กันสู้กัน
สบายสบายไหมครับ
สบายสบาย
คุณโอจีซัดนะครับแล้วคุณคิดว่าคุณจะชนะไหมคุณว่าจะผ่านได้ไหม5 คืนน่ะ
เออ สบายสบาย
สบายสบายนะโอเคผมจะปล่อยให้คุณหาของหาทรัพยากรกันไปเนาะ น้องเต เป็นไงบ้างฮะ
สบายดียังไม่ติดเชื้อ
<laughs> โอเค โอเคครับตอนนี้เหมือนทุกคนก็ยังแบบเอ้ยสบายสบายชิลๆยังไงก็ได้แค่นี้จิ๊บจิ๊บเด็กๆเขาเล่นกัน
เบเยอร์กำลังจะมาตักลาวา แต่ไม่รู้ซะแล้วว่าลาวาทำอะไรซอมบี้ไม่ได้
<laughs> เอ๊ะนั่นลาวานี่นาเขาจะทำยังไงกับลาวาป่องนี้ไม่รู้นะครับแต่ สิ่งที่ผมคิดได้หรือว่าทีมงานคิดได้ก็คือเขาจะตักลาวามาเพื่อฆ่าซอมบี้ครับซึ่ง เราดูกันต่อไปครับไปดูฝั่งโอจิซัดบ้างสิ กำลังหาแร่ตามสไตล์โอจิซัดแล้วก็เจอของในกล่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหาของขุดแร่หาทรัพยากรให้มากที่สุดนะครับแต่สำหรับคำแนะนำผมนะบล็อกมีไว้เยอะๆดีที่สุดละลุงเตอยู่กับเวเยอร์แซดแฮะ
เอาแต่ละวามเนี่ยเหรอ
ใช่มีกล่องหรือเปล่าไม่รู้อะ
เขายังไม่เห็นกล่องที่อยู่ใต้ภูเขานะครับมันอยู่ข้างล่างๆเลยฮะเจอ diamond ด้วยแต่ว่าเขาไม่เห็นแน่เลย กล่องก็น่าจะไม่เห็นด้วย <laughs> โอ้ my god โอจิสันเจอ diamond เม็ดเดียวที่อยู่บนกำแพงนี่โอจิสันเป็นคนที่แบบว่าเม็ดเดียวก็เอา อย่าให้เหลืออย่าให้ขาด โอ้โหแป๊บเดียวครับบีนี่แบบว่าเพชรทั้งตัวยกเว้นกางเกงนะเท่าที่ดูเนี่ยเบมกับลุงเตน่าจะค้นเกาะอยู่ครับเบมกับลุงเตเหมือนจะเจอกล่องตรงนี้แล้วน่าจะแบบมาค้นแหละ
โอ้
เบมไม่มีอะไรเลย ไม่เจออะไรเลย
ไม่เจอเลยเลยได้ไงหน้าลุงอะ หน้า
เบมเยอะนะเบม
ลุงอยู่ข้างหน้าลุงอะโอ้ ตา เห็นกล่องบนไหม ไม่เห็นถามจริง
นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าดวงมีแต่กำบัง
อุ้ย กลับเร็ว
มีตายด้วย
กลับเร็วกลับเร็วกลับเร็ว
เดี๋ยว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 วิ่งไวมากวิ่งไวมาก
คืนที่2นี้นะครับซอมบี้จะมีความสามารถพิเศษก็คือวิ่งไวขึ้นแล้วก็มีซอมบี้ปกติทั่วไปด้วยนะครับ
ซอมบี้วิ่งไวมากซอมบี้ไวมาก โอ้ทำไม full option กันเต็มไปหมดเลย
นิดนึง
นิดนึงนะ
ถ้าเกิดว่าเขารอดจากซอมบี้ใน wave สุดท้ายอะ แบบซอมบี้ตายหมดเขาฆ่าหมดเลยอะเราจะเงียบที่ให้นานที่สุดนะให้เขาคิดเองว่าเขาทำอะไรคือฆ่ากันเอง เช้าวันที่2ได้กำเนิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็พวกเขาก็ยังอยู่รอดกันแบบสบายๆนะครับสบายๆ
ใช่ถ้ามันอยู่ใต้ต้นไม้ก็คือไม่เผาไหม้ด้วยนะ
นั่นสิ
แล้วเขากำลังจะรู้ตัวว่าซอมบี้นั้นมันไม่โดนไฟไหม้
ห้าวจัดเลยมีชุดอะ
เฮ้ยโอ้หนึ่งสองโอ้โหเป็นร้อยเลยเต้
โอ้ดูมันวิ่ง
<laughs>
โอ้ช้าน้ำมันโอ้ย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 มันช้าในน้ำก็ใช่อยู่
ผมว่าจะเข้าไปถามก็กลัวจะแบบว่าสะดุดให้เขาเล่นกันไปดีกว่า
โอ้ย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 ไม่รู้เนี่ย
โคตรเยอะ โอ้โหไอตัวเล็กวิ่งเร็วจัดเลย
วิ่งกลับ <laughs> วิ่งกลับ
เหมือนเขาจะเริ่มรู้นะครับว่าซอมบี้พอมันอยู่ในน้ำเนี่ยมันก็เป็นซอมบี้ปกติทั่วไปนะครับไอ้เจ้าซอมบี้วิ่งเร็วเนี่ยก็คือสู้ได้ปกตินะครับตอนนี้คือคืนวันที่3ใช่ไหมครับซึ่งแทนที่จะใช้เวลาตอนวันเนี่ยไปหาของใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้ใช้แล้วเพราะต้องมาสู้กับซอมบี้นะครับ ก็ดูกันว่าต่อจากนี้จะเป็นยังไงนะว่านี่ครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าลุงเตกับเบมเนี่ยน่าจะมีวิธีออกก็คือเขาพยายามเก็บบล็อกให้ได้มากที่สุดนะตอนนี้ ที่เห็นนะครับ
อย่าไอ้นุ่ม
ใต้นี้มีอะไรปะ โอ้ยอย่า
นี่ครับบาปจากการที่เขาขุดหลุมคนตายนะครับทำให้ซอมบี้ไล่เขาเป็นขบวนเลย ทุกคนครับ คืนที่3กำลังจะมานะครับเนี่ยแหละคืนที่3นี่แหละเป็นคืนที่จะต้องตัดสินพวกเขาว่าจะเป็นยังไงต่อไปเขาจะรอดกันหรือเปล่าเอาละความมันเพิ่งจะเริ่มขึ้นเท่านั้นครับทุกคน
ไม่มีเลยโห
เอาหัวไปใส่เล่นได้ไหม
<laughs> พวกคุณบาปนี่แหละพวกคุณลบหลู่หลุมศพคืนที่3พวกคุณต้องตาย ตอนนี้มีแค่โอจีซัดกับบีที่ยังไม่ได้กลับฐานนะครับโอจีซัดนี่คืออยู่ริมทะเลเลย คือแบบริมทะเลเลยอะ
ไรหัวนี่อะไรเนี่ย ไปเอามาทำไมลบหลู่เขาเหรอ
ไว้มันที่ดีนะ
คืนนี้เป็นคืนที่พวกเขาอยู่แยกกันหมดเลยนะครับแต่ละคนซอมบี้มันก็โหดขึ้นแล้วล่ะแต่แค่ว่าเขายังไม่เจอแค่นั้นเอง
อุ้ยน่ากลัวมันโดดสูงมากโอ้โหโดดเท่าต้นไม้เลย
เดี๋ยวต่อขึ้นไปอีก
ต่อเลยไหม
คืนที่3ผ่านไปอย่างง่ายดายเหมือนกันนะเหมือนกับว่าซอมบี้ก็โหดแล้วแหละฮะแต่ว่าสัญชาตญาณของซอมบี้นั้นยังต่ำอยู่นะครับยังไม่เห็นคนไกลมากยังไม่เห็นอะไรมากคนก็อยู่กันบนน้ำบนเขาบ้างอยู่กันที่ฐานของตัวเองก็ยังรอดครับแต่เขาก็ยังไม่รู้นะว่าคืนที่3เนี่ยมีซอมบี้อะไรบ้างเพราะเขายังไม่ได้ลงมาดูกันเลย มีรีบกลับเลยครับมันเห็นซอมบี้กระโดดจ้ำหา รีบหนีเลยอ่ะเฮ้ยแต่ว่าเขาเห็นกล่องแน่เลย เขาเห็นกล่องแล้วแหละอันเนี้ยชัวร์เห็นกล่องแล้วนี่เขาต้องขอบคุณซอมบี้เลยนะครับที่ซอมบี้ทำให้เขาไปเห็นกล่องใบนี้เนี่ยนี่คืนที่3ผ่านมาได้ใช่ปะก็สำหรับรางวัลที่เขาผ่านคืนที่3มาได้นะครับผมก็จะให้ทุกคนเนี่ยเลือดเพิ่มแบบเต็ม
อุ้ย
อุ้ย
หิวเลือด
อุ้ย
อู้
อู้
กลับมา แจ่มใสอีกครั้ง
ฉันได้อานม้ามาด้วยอะ
ไม่น่าจะใจดีขนาดเนี้ยดูทรงอ่ะ
โอ้
โอ้โห
โอ้พี่ตัวมันโดดใส่นะ
มันถือ TNT ด้วย
TNT
TNT อ่ะนะ
ฮะ
เอ้ย
มันระเบิดแล้ว
เดี๋ยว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 ระเบิดได้เหรอ
ไปแล้วขึ้นไปแล้วมันอยู่แล้ว
ปองเน่ง
โอ้ยจะบ้าตาย
ขึ้นมาเร็วผมจะวางลาวา
มันกระโดดได้ซอมบี้
ขึ้นมาเร็ว
เฮ้ยวางลาวาข้างล่างจะเป็นหินนะ
กระโดดได้ มันถือ TNT ด้วยอ่ะ
โคตรโหดเลย
อุ้ยเราจะฟาร์มของไงอ่ะ
เฮ้ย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 พอบอกไม่ให้ว่ายน้ำไม่มาเลย
ต่อบล็อกต่อบล็อกต่อบล็อก
ตกไกลๆเลย
ตลกเสียงอะ
กลัวโดดมันขึ้นไปบนบก
เออจริงนะ
เดี๋ยวชั้นบนมันมีอะไรว้าย
ต้องมีถังน้ำด้วยสิ
พวกคนลบหลู่หลุมศพกันนะครับ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
แกไปขโมยกะโหลกมาไง
ดิฉันเปล่านะคะ
แกไปเอากะโหลกใครมาผีเปรต
ข้างบนทำ
<laughs> คุณคืนมันไม่คุณคืน
พี่ตัวเอาไหม
ไหนดูดิ
อุ้ย
โอ้ยหาไม่ไหว
เฮ้ย
สวย
ลบหลู่อ่ะคุณลบหลู่
พี่ใส่ได้คงไม่เอา
เอาละครับผมคืนที่4กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับโดยเมื่อกี้ทีมงานบอกว่าคืนที่4จะมีซอมบี้ล่องหนกับซอมบี้ติดไฟเพิ่มขึ้นมารวมถึงซอมบี้ที่อยู่ก่อนนี้ด้วยกระโดดสูงวิ่งไวและก็ปกติก็จะมาด้วยในคืนที่4นะครับ
ถ้ามันไม่ไหม้ลาวาล่ะ
มาวะน่ะ
เกิน
อุ้ยโดนโดนโดนอยู่โดนอยู่
เพราะเขาน่ายังไม่รู้นะครับว่าซอมบี้ทนไฟแค่ไหนเขากำลังชุลมุนกับการที่ไปลบหลู่หลุมศพกันทุกคนครับคืนที่4ซอมบี้นรกบ้าคลั่ง
คุณดูซอมบี้ดิมันยังอยู่ได้เลยเห็นปะ
ไม่อยู่แล้ว
เขาอาจจะลุกขึ้นมาก็ได้นะ เก็บไว้ได้ตัวคุณระวังนะ
ว้าย
มีที่พี่ตัวละ
มันก็แค่ตัวติดไฟ
เออ
ตลกลุงอะ
เปล่าวะ
เอ้ย
เออ
โดนน้ำมันก็หาย
บีบี
ฮะ
เอ้ยเอ้ย
มันไงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
มันไงอ่ะอุ้ย
เฮ้ยมันบินมันบิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นทอม
แม่น้อง อุดตัวเองอุดตัวเองอุดตัวเอง
ทำสองบล็อกทำสองบล็อกทำสองบล็อก มันกิ้งอ่ะมันกิ้งอ่ะกิ้งไหน เราไม่นอนนะดิมันเลยมา เราไปทุบกระโหลกออกก่อนไหมของอันบนนั่นน่ะ
ใครไปแปะอ่ะเขาว่าหรือเปล่า
นั่นสิ
อะไรอ่ะ
คุณ
กระโหลกสองอันบนนั่นน่ะใครเปะ
ไม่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 
งั้นหนึ่งงั้นหนึ่งงั้นหนึ่ง
แต่เราต้องฆ่าแฟนทอมก่อน
จะตายแล้วจะตายแล้ว
เขาไม่เพิ่มนะเราสวยนึกว่า
รอบนี้เรามีสายแทงว่ะ <laughs> โตสายแทงเหมือนแบบว่ามี
นึกว่าเราจะ
carry แบกอยู่คนเดียวอะที่เหลือไม่ทำอะไรเลย
ที่เป็นบ้านไม่ใช่บ้านที่เป็น
เป็นไงบ้างครับผม
อย่า อุ้ย
เป็นไงบ้าง
อุ้ย
นึกว่าผี
โอ้ย
คนลุงคนเป็นไงกันบ้างครับ
บอกเลยว่ามีหนักกว่านี้ไหม
เฮ้ย
ถ้าคุณผ่านคืนที่4มาได้ก็ง่ายแล้วมั้ง
นั่นเหรอสิ
เฮ้ย เป็นไปได้เป็นไงนะ
ชิวๆเอาละครับผมตอนนี้ก็ผ่านมาเป็น
พูดย้ำอ่ะ
มันไม่มี
วันที่
มันไม่มีมอน
4 ก็คือเอ๊ะวันที่5แล้วดิวันนี้วันที่5แล้วครับผมแล้วก็เหลือแค่คืนสุดท้ายนะครับที่พวกเขาจะต้องเอาตัวรอดกันนะฮะแต่ว่าคืนสุดท้ายเนี่ยมันต้องไม่ง่ายอย่างที่พวกเขาคิดไว้แน่นอนแล้วก็มันไม่ได้น่ากลัวแบบที่ผมเคยพูดไว้ว่าคืนที่3จะโหดร้ายเดี๋ยวรอมืดกันครับ โอ้เหมือนพี่โตกำลังจะพาซอมบี้มาเสริมให้นะครับจากที่มีแค่นั้น ก็พามาเสริมให้เป็นขโยงเลย
โตเป็นไงบ้าง
<laughs> เป็นไงบ้างก็ดูดิเป็นไงบ้าง <laughs> กลัวหัวกะโหลกเฉย <laughs> โยนหัวกะโหลกทิ้ง
เบเป็นอะไรกับหัวกะโหลก
อันตรายกูมันเกิดตรงหัวกะโหลก
ดูหัวกะโหลกแล้วก็โยนทิ้งเฉยเลย ทุกคนครับนี่ก็คือเข้าสู่คืนสุดท้ายนะครับก็คือคืนที่5นะฮะซึ่งคืนนี้เนี่ยเรียกว่า blood moon เลยก็ได้ครับพระจันทร์สีเลือดเลยก็ได้
ซอมบี้
ซอมบี้มันจะได้กลิ่นแล้วก็โหดมากๆหวังว่าเขาจะรอดในคืนนี้นะครับ
ครับ
เรามาดูพวกเรานะครับเหล่าทีมงานมานั่งดู
เอาก็ได้ดิ
เออมีลาวาอยู่
ความ บ้าคลั่งของซอมบี้กันดีกว่าจากที่เขามีความสามัคคีกันเขาจะเกิดยังไงความบ้าคลั่งกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับผม
จะขุด obsidian ไง ใช่ครับ ไปการ
มา
โหโคตรเยอะเยอะเกินผมจะขึ้นไงวะเนี่ย
ซอมบี้แม่ขนาดนั้นเลยเหรอเอาแล้ว
เออ
เอาแล้ว
เฮ้ยมันขึ้นมาได้มันขึ้นมาได้
ซอมบี้ขึ้นมาแล้ว
มันปีนบล็อกได้มันปีนบล็อกได้
น้ำดีกว่า
มันปีนบล็อกได้เดี๋ยวมันปีนบล็อก
ไม่ไหล
โอ้โหเยอะมาก
มันต่อบล็อกขึ้นมาแล้ว
โอ้ยเชี่ยเนี่ย
มันต่อบล็อกขึ้นมาแล้วขึ้นแล้ว
ลงไปผีเปรต
มันต่อบล็อกได้จริงด้วยขอร้องเลย
โอ้โห มันกำลังทำฐานเหรอ
ไอไป
โอ้
นี่แทนสำรอง
ทุกคน โอ้ย
ไปไหนต่อ
ช่วยกันตี
โอ้ยชาร์จหน่อย
เขายังไม่รู้ตัว
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วผีต่อบล็อก
เขายังไม่รู้ตัวครับตอนแรกผมนึกว่ามันจะจมน้ำอย่างเดียวมันต่อกันเป็นฐานเลยข้างล่างอ่ะผมลืมบอกทุกคนไปนะครับว่าคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่จะไม่มีวันเช้าครับ
มันนั่งเรือ
เฮ้ยมันมาแล้ว
อุ้ย ลงเรือได้ด้วย
เฮ้ยลงเรือได้ด้วย
What ทำจริง
โอ้แม่
อุ้ย
โคตรเยอะ
4 ตัวเลย
โอ้ my god
5 ตัว 6 ตัว
รอให้รู้ไปดิ เราเปิด PVP ป่ะให้เขาตีกันเอง
เปิดเลย
เฮ้ย PVP
อะไรอ่ะ
What
อะไรกัน
จริงเหรอ ป้องกันตัวเองก่อน
อย่านะ
เราเองกันเองแล้วเนี่ยตัวนี้ก็ต้องกลัวคนนี้ต้องกลัว
พี่โตแกตัดขาดแล้ว
แต่ขาดจากโลกภายนอกเหรอ
แต่แกทุบบันไดตรงนั้นทิ้งแล้วอะ
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนไปแล้วไปแล้ว พี่โตเดี๋ยว
เจอแต่ขาดความสัมพันธ์
พี่โตตัดเหรอ พี่โตตัดเหรอ
มีบอกไหมช่วยวาง อุ้ย
แฟนทอมหมดแล้วเหรอ
ไม่ใช่อะไร ไม่มีน้ำข้างล่างอะ
ฮะ
เดี๋ยว
สักพัก
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวไอ้นั่นมันจะเอ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบม
ลูกเต้ ลูกเต้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
อะไรอะ อะไรอะพี่บีเหลือกัน2 คนแล้วนะ เงินมันซื้อเราไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
แต่ไอ้เวรนั่นน่ะมันเอาพวกพ้องของเราไปแล้ว
เมื่อกี้ภาพมันเร็วไปนิดนึงครับไม่ได้ดูเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างลุงเตตายไปแล้วแต่ภาพที่ผมเห็นคือบีตีลุงเตตกไปตายนะเมื่อกี้
มันคือตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้ ยังไม่เห็นหน้าเลยได้ระวังไว้
ซอมบี้อะไรอ่ะทำไมมันใส่หมวกด้วยน่ารักจัดเลย รูทซอมบี้ซอมบี้ดึงเหรอ
ซอมบี้ท้อง
ลงไม่ได้นะไม่มีถังน้ำเบมแล้วนี่จะจบสิ้นแค่นี้จริงๆอ่ะ มันจะเป็นค่ำคืนที่ยาวนานอะไรขนาดนั้นล่ะ
นั่นน่ะสิ
อุ้ย skill ต่อบล็อก what the โหดเกิน
โอ้โหเยอะมากเลยเพียงกับฝนตก
ไหนบอกขอเยอะๆเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยพี่ตัว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเลย
โอ้โห
อ๋อเขาแยกกันอยู่อ่ะ
อุ้ยพี่บีไปแล้วพี่บีต้องชุดก่อนเลยกันดิเขาโหดกับผมอ่ะเขาน่าจะรอด
คิดถูกคิดผิดเนี่ยลงมาเนี่ย
ปงเหน่งบอกน่าจะฆ่าพี่โตไปซะ
ไม่ไหวยังไงผมคงไม่รอดแล้วล่ะ ความเร็วของปีศาจพวกนี้ ดูความเร็วของมันสิ
บึ้ม
เอ้า
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
โห
เฮ้ย โอ้โห
บีบฆ่าลุง โคตรแย่
เดี๋ยวนะ
ร้ายนะคนเนี้ยร้ายนะคนเนี้ยจริง
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
อ่า
พี่โตโดนระเบิดตาย
โดนซอมบี้ warp ใส่มองไม่เห็นเลยเนี่ยปั๊ม
โอ้โห จำสเกร์โดน
เหลือสองหัวใจอ่ะ
กระชากหัวเมื่อกี้
TNT ลูกเดียวไปเลย
ลุงขอโทษ
ไม่ต้องมาขอโทษไม่ต้องมาพูด
เรียบร้อยครับ B เป็นฝ่ายชนะ B ชนะเฉยเลยครับได้เงินรางวัล 5,000 ไปนะครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยครับอย่าลืมฝากไปติดตาม O Jesus v S Z ลุงเตแล้วก็ B แล้วก็ผมด้วยนะครับฝากเซิร์ฟจูบีครับด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย เฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ย
มาดิโล้น
น้ำสอง คุณปีแคส
ไอ้โล้น
ไอ้เรา